โอ้โหท่าเขาเป็นมาก เลยที่เราเลยที่คนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็คนคนใจจริงน้องก็เราเป็นแม่หางน้อยมาก่อนไอ้ซอยซอยมาก็ก็เลยบอกกับพี่น้องบอกกันใจก้อยในเรื่องนี้แต่หางยังเอาที่ใจเลยบอกสงสารตัวเองที่มาตอนไหนตอนแน่อยากแต่บ่จริงบ่จริงอยากแต่ว่าน้องบ่เห็นอยากที่บ่เห็นบ่เป็นแม่อยากที่บ่จริงบ่ใจว่าในบ่ฟังทุกคำสัมผัสแม่ห่างยังคอยแม่จะคอยได้ว่าเรียกน้องโอ้นาไอ้มาตาตาแม่มาเลย น้องแม่หาจะพอได้แม่เขากินกันอาจสู้กันอาแต่ว่ามากเลยสู้ไม่ได้แล้วตาแล้วไอ้มองยังไงต้องกันโอ้โห วัดไม่เคยไอ้มองเลย กันจริงใจเรากันเป็นไงที่รอบอกสิน้อยอย่าออกมานั่งอย่าทำตรงนั้นนะเปิดเผยมาเลยนั่นน่ะจะไม่แก่ส่งเข้ากัน ประสบการณ์เรากับที่สอนให้กับตำราที่บอกกันตอนนี้เด็กก็นอนตะบอเดี๋ยวบอกให้คนที่รอฟังผมไม่เป็นหูสักแต่ขอแบบต้องมีลำโอ้น้องมีคนเดียวที่ว่ามันมันเดียวมันมันเดียวไม่ตามกันว่าแม่พ่อคุณมัน เรียกน้อง โอ้นาแม่หาว่าเราหาโลกมาแต่คนมีเวร ไล่ไปของเธอเดียว มากัน ก็ออกมามาเธอ ไม่เอา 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 no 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 มันต้องเป็นสาวคนนี้ โอ้โห เอวเคสยังคะ รู้สึกว่าแบบ
ส่วนนักร้องไม่เหลือแล้ว
โอ้โห ขอดูอีกรอบได้ไหม อ่ะข้างในอ๋อในอ๋อในอ๋ออ๋ออ๋อในอ๋อในอ๋อในอ๋ออ๋ออ๋อ สุดยอดพวกเราแบบคงไม่มีใครสู้ได้หรือว่าเนยสู้ได้
ใช่ โอ้โห ฮะ
ถามลองหรือยัง ลองไหม เอาแล้วแต่ อ่ะเตรียมตัว ในอ๋อในอ๋อในอ๋ออ๋ออ๋อในอ๋อในอ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ด้านล่างยอมไหมจ๊ะ ไม่ยอมเหรอ โอ้โห เดี๋ยวรอรอบสองแล้วกันอ่ะท่านในอ๋อจะทำเป็นนักบอล ก็แม่ อยากแค่อยากลองแต่เจ้าไม่เป็นผู้ กับพบกับเราไม่ยอมว่าจะนำที่ตัวคนเดียวคนที่มานั้นตอนเดียวมาเล่นกับเดียวกับตาใจเอาแน่หัวออกคุกเอาเล่นไปสู้คนกินนะ โอ้นางแม่หางว่าใจกับว่าโลมาแล้วเจอคนที่เป็นโซดาและที่ของแก้วนั้นได้ยอมให้บ้านมาเดินทางมาขอมามารับเพื่ออยู่ยอม อันใดอ๋อจะทำเป็นนักบนทางกับพ่อแม่แดงไอ้ว่าอ๋อแดงกับกระดาษ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โห ด้านล่างนี่เหนื่อยกันหรือยังคะ ยังเลยเหรอเขาเอาแรงมาจากไหนกันวะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ส่งต่อ ให้กับพี่นกแก้วกาฬสินธุ์ไหทองคำแล้วกันค่ะ